สวัสดีครับผมนะครับ อันนี้เป็น ต้นกล้วยตานีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ แล้วก็ ตรงโคนมันด้วยนะครับ เนี่ยผมก็ตัดมา เห็นเขาบอกว่าไอ้โคนใหญ่ๆตัวนี้เราคว่ำลงขุดหลุมสักหน่อยแล้วคว่ำลงเอาดินกลบมันก็จะ มีงอกขึ้นด้านข้างนะครับ ก็เห็น ทำได้นะครับ เห็นเขาทำคลิปทำ เกิดได้ 5-6 หน่อเลยนะครับผม อันนี้ไปเอามาไปขอจาก ข้างบ้านยายมานะครับ ได้มา รวมๆแล้วก็10นะครับ10หน่อกล้วยนะครับเป็นหน่อเป็นต้นด้วยนะครับต้นไหนที่มันต้นใหญ่ผมก็จะตัดให้เหลือครึ่งนึงนะครับ มีทั้งหน่อเล็กแล้วก็ต้นใหญ่เลยนะครับ พอดีเขาปรับพื้นที่นะครับ ยังเหลืออีกประมาณ 6 ถึง 7ต้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอา ผมลากเข้ามาไว้ตรง ที่ของยายแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมทำเป็นหลุมไว้ นะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ นะครับ เขาชุ่ม แต่ก็ไม่ได้ปล่อยไว้หลายวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปลูกนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ชื่อก็เป็นศุกร์ <laughs> วันดีวันมงคลก็แล้วกันครับพรุ่งนี้ กล้วยตานีนะครับเป็นกล้วยใบนะครับผม มันเป็นสวนกล้วยที่ ผมปลูกมาก่อนปีที่แล้วนะครับ เนี่ยแล้วทีนี้ยังถางไม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะฟื้นฟูตรงนี้นะครับให้ ไอ้ตรงที่มันตายนี่ผมไปเอามาซ่อมครับ เตรียมระบบน้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวถางตรงนี้ออกให้เกลี้ยง นะครับเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด นะฮะ พื้นที่ประมาณ1งานกว่าๆนะครับ จะลงกล้วยตานีให้ครบนะครับผม รอดล้มรอดตายมานะครับผมช่วงหน้าฝนแล้วก็ เจอหญ้าคุมนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าฝนที่นี่เราจะไม่ปล่อยให้หญ้าขึ้นแล้วครับ เราจะเข้ามาถางนะครับ ถาง เดี๋ยวจะคืนพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีมะพร้าวใหญ่นะครับมะพร้าว ใหญ่พื้นเมืองเรานี่แหละครับ2ต้นปลูกไว้ตรงโน้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนั้นเป็นไม้ที่เราตัดลงเรายังไม่ได้ หั่นเป็นฟืนนะครับผม อันนี้เป็นที่ข้างๆนะครับ ตรงไหนที่มัน โน้มมันอะไรมาก็จะขออนุญาตตัดออกนะครับ ตอนนี้นะครับ จะได้ไม่เกิดปัญหา นะครับ เนี่ยตานีครับเป็นกล้วยใช้ใบนะครับผมนะครับ หรือถ้าเราจะเอาหมากมันไปตำก็ได้นะครับ กล้วยใบของเรา โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูว่า พัฒนาการเราจะไปถึงไหนนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับค่ำแล้วครับ สวัสดีครับ